รีวิว Oishi Eaterium บุฟเฟ่วันนี้มากินที่สาขาเซ็นทรัล พระราม เก้า เป็นร้านบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นระดับตำนาน แล้วเขาก็rebrand ใหม่เป็น Eaterium แบบพรีเมียมขึ้นกว่าเดิม เพราะมีเมนูให้เลือกทานไม่อั้นกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เมนูเลยทีเดียว มีทั้งแบบเดินไปหยิบตักได้เอง ไม่ว่าจะเป็นซูชิซาชิมิ หรืออาหารประเภทต่างๆ หลากหลายละลานตา นอกจากนั้นก็ยังมีแบบใช้การ์ดบนโต๊ะสแกนเลือกเมนู จากนั้นพนักงานก็จะมาเสิร์ฟถึงโต๊ะเลย แต่ทั้งหมดทั้งมวลในร้านที่ชอบมากที่สุดก็คือพวกซาชิมินั่นเอง เพราะมีหลากหลายเมนู และมีให้แบบหยิบตักกันได้แบบไม่อั้น โซนเครื่องดื่มก็ยังมีหลากหลายเมนู พวกผักผลไม้ก็สดๆฉ่ำๆโดยเฉพาะแคนตาลูปญี่ปุ่นหวานหอมมากเป็นพิเศษ ส่วนเมนูอื่นๆที่วางในรายอาหาร ไม่ว่าจะเป็นต้มหัวปลาแซลมอน ตีนเป็ดพะโล้แมลงภู่อบชีส หรือจะเป็นพวกของทอดของกินเล่นก็อร่อยทุกเมนู ที่นี่เขายังคงคุณภาพของวัตถุดิบและรสชาติของอาหารได้อย่างดีเยี่ยม โซนของหวานก็มีหลากหลายเมนู พลาดไม่ได้ก็คือบิงซู เจลลี่เย็นๆดึงๆ หรือจะเป็นพวกชีสเค้กจัดไว้พร้อมเสิร์ฟแล้วในถ้วย ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นในดวงใจ ที่ราคาไม่แพงเมื่อเทียบเท่ากับวัตถุดิบแค่เจ็ดร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง อย่าลืมมาจัดกันนะที่ Oishi Eaterium ทุกสาขา